สวัสดีครับ แนะนำนะครับวิธีการใช้ Auto Scan นะครับสำหรับเครื่องอ่านบาร์โค้ด NITA i813 นะครับ ซึ่งปกติแล้วเราต้องใช้มือกดยิงนะ อันนี้คือโหมดปกติเขาเรียกว่า Manual Mode นะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็น Auto Scan เนี่ยเราต้องส่งบาร์โค้ดพิเศษให้นะครับ ซึ่งบาร์โค้ดตั้งค่าตัวนี้จะไม่อยู่ในคู่มือนะ เราจะต้องส่งให้ใครอยากจะใช้ Auto Scan ก็บอกมานะครับ วิธีการเนี่ยง่ายมากจะเป็นบาร์โค้ดแค่ 2 อันนะครับ จะเป็นให้เรายิง enter setup นะครับ แล้วก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ manual mode ก็คือปุ่มกดธรรมดานี่แหละ continuous ก็คือแสงออกตลอดเวลานะครับ แล้วก็อันสุดท้าย automatic mode นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู เริ่มเลย ตอนนี้เป็น manual mode อยู่นะ ผมก็ยิง enter setup ยิงผ่านหน้าจอได้เลย จะลองเป็น continuous mode ก่อนนะครับ พอยิง continuous ปุ๊บ แสงจะออกตลอดเวลาเลยนะครับ นี่แสงจ้าเลย ลองเอามาอ่านบาร์โค้ดนะ อันนี้ผมไม่ได้จับอะไร ไม่ได้ยิง นี่ รัวๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ อันนี้คือ continuous แสงจะออกตลอดเวลานะครับ ซึ่ง ใครจำเป็นก็ใช้นะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันก็จะเปลืองแบตนะ เพราะมันเปิดตลอดเลย มันจะไม่ดับเลยนะ มันจะเปิดตลอดเหมือนไฟฉายเลย โอเค อันนี้โหมด continuous ต่อไปจะลองเป็น automatic mode นะครับผม โอเค เราก็ยิงเหมือนเดิม enter setup ครับ แล้วก็ automatic นะครับ ยิง นี่มันจะเป็นเสียงแบบนี้นะ นี่คือมันจะเป็นออโต้นะครับ คือมันจะอ่านก็ต่อเมื่อมีอะไรผ่านหน้ามันนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ดับเอง นี่ เห็นไหม จริงๆโหมดพวกนี้มันจะอยู่ในพวกเครื่องอ่านบาร์โค้ด แบบมีขาตั้งนะเนี่ยมันจะหรี่ไฟมันจะเดี๋ยวมันก็ดับ นี่เนี่ยเห็นไหมโอเค อันนี้ออโต้นะครับ เนี่ยถ้าเราเปิดแต่เราจ่อก็ยิงก็ยิงเรื่อยๆนะ นี่นะครับ แค่นี้เลย ถ้าจะกลับไปโหมดเดิมก็ทำลักษณะเดิมยิง enter setup แล้วก็เลือกเป็น manual mode จบแค่นี้ก็เหมือนเดิมนะ ก็ต้องใช้ มือกดเอานะครับผมเดี๋ยวตัวคู่มือตัวนี้จะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ด้านล่างคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ